มารวมกันร้องบรรเลงมารวมกันร้องบรรเลงร้องบรรเลงบทเพลงคาราบาว ขอบคุณทุกคนมากครับ ขอบคุณครับ
ว้าวว้าวว้าวขอเสียงกรี๊ดดังๆให้วงหวานเกินจูเนียร์อีกรอบสิคะ ว้าวว้าวว้าว เชิญน้องๆวงหวานเกินจูเนียร์ด้านหน้าเวทีเลยนะคะมาทุกคนเลยรวมถึงมือกลองสุดเท่ของเราด้วย มาเลยค่ะ มาเลยมาเลยอะ มือเบสมือเบสมือกีตาร์เอามามา โอ้หวานเกินจูเนียร์วงนี้นะคะชื่อออกจะหวานหวานจะสามารถนะเรียกเหงื่อจากพี่ๆและ ดิฉันด้วยได้เลยนะคะงานนี้ เอาเลยค่ะ แล้วน้องๆนะคะก็ เล่นเสร็จเรียบร้อยแล้ว
ค่ะเมื่อสักครู่นี้นะคะก็สนุกสนานสุดมันกันไปเลยทีเดียวนะคะเอาละค่ะเดี๋ยวรอให้น้องๆวงวานกู๊ดจูเนียร์นะคะฟังคำแนะนำดีๆจากคณะกรรมการของเราก่อนนะคะเชิญท่านแรกค่ะพี่หรั่งค่ะ
ค่ะ
น่ารักดีครับ โดยเฉพาะนักร้องนะ กองเชียร์เยอะด้วย การ เล่นดนตรีที่มันชิ้นเยอะๆเนี่ย มันจะยากตรงการ balance ของดนตรีแต่ละชนิดนะครับ แต่โดยรวมถือว่าใช้ได้นะครับ อย่างมือกีตาร์การใช้คอร์ด bistro เนี่ยนะครับ บางครั้ง เราไปเล่นคอร์ด เหมือนกันทับกันเนี่ยบางครั้ง เราต้อง voice chord ให้มันแตกต่างกันนะครับ อันนี้มันเป็นไปเพิ่มความดังเฉยๆ ไม่เกิดประโยชน์นะครับ แล้วก็พูดถึง เพลงดอกไผ่บานก็ ดีนะครับ แต่มันจะมีคอร์ด บางช่วง มันยังผิดอยู่นิดหน่อยนะครับ แต่โดยรวมถือว่าใช้ได้นะครับ น่าสนใจครับ ครับ
ค่ะขอบคุณค่ะเชิญท่านต่อไปพี่บีค่ะ
ถือว่าความสามัคคีในวงนะคะของวงนี้ดี แยกฝีมือเฉพาะตัว น้องมือเบสมือกีตาร์ มีฝีมือนะคะ ได้ยิน อย่างขยายความพี่หรั่งเมื่อสักครู่ พี่หรั่งคงอยากจะบอกว่า มือกีตาร์สองคนเนี่ย เล่นคอร์ดเดียวกันแต่สามารถจับในคนละ position คนนี้จับ C แบบนี้คนนี้จับแบบนี้ มันจะได้อีกความรู้สึกหนึ่งมันจะได้ความกว้างนะคะคราวนี้มาพูดถึง เรื่องที่พี่บีต้องพูด น้องโอมนะคะ มีความกล้าแสดงออก มีความขี้เล่นสนุกสนาน เป็นตัวของตัวเอง มีพละกำลังเยอะ เท่ากับขนาดของตัว นั่นคือข้อดีนะคะ ต้องบอกว่าไอ้พละกำลังเยอะเนี่ย บางทีมันเป็นจุดดี เมื่อใช้มันให้เป็น สิ่งที่ น้องโอมควรจะฝึกคือ การดึงไมค์เข้าออกถ้าเรายัง control ด้วย ลมของเราไม่ได้ ตรงไหนเราร้องดังเบา เอ้ยเราดึงดังไม่ได้เบาไม่ได้ทำไงดีนะพี่บีก็บอกว่าดึงไมค์ออกมานิดนึงนะคะ เวลาที่ร้องคู่ อันนี้ยิ่งสำคัญนักร้องหญิงเราตัวนิดเดียว เสียงหวานมากของหนูคมมาก ไม่ได้ยินเลย <laughs> ไปกลบกันยิ่งเวลาร้องคู่นะคะ ต้องรู้ว่าเรากำลังร้องเพลงคู่กัน เพราะฉะนั้น balance ตรงนั้นให้ดี เวลา การที่ เลือกเพลงเร็วมาขึ้นก่อน ทำให้เพลงดอกไผ่บานซึ่ง เป็นเพลงช้าเนี่ยมันจับผิดได้ง่าย โน้ตมันละเอียด มันทำให้เป็นยังไงคะน้องโอมเหนื่อย ก็จะแกว่ง เมื่อแกว่งจะไปรบกวนเสียง นักร้องผู้หญิง นะคะ เพราะว่าเมื่อกี้เหนื่อยแล้ว ถ้าเราเรียงเพลงดีๆ ช้า กลางเร็วจัด เราจะ ร้องได้ง่ายขึ้น น้องโอมรู้แล้วนะคะเสน่ห์ของน้องโอมคือพลัง รู้จักใส่เชนเกียร์เบาหนักเบา ตรงนั้นจะดีขึ้นแต่ที่สำคัญที่สุด รอเรือลอลิงหายไป นะคะก็สำหรับน้องนักร้องหญิง พี่บีจะบอกว่า ไปฝึกเรื่องกำลัง น้ำเสียงสวยงามแล้วนะคะ ฝึกเรื่องกำลังแล้วตั้งแต่ตอนที่ขึ้นมาเป็นโฆษกพบอย่างหนึ่งว่ามีความประหม่า จริงไหมเอ่ย เมื่อมีความประหม่า นักร้องที่ทำอัลบั้มเยอะแยะหลายๆคนมีแต่ละวิธีในการจัดการกับความประหม่านี้ บางคน นั่งสมาธิ บางคนไปเดินรอบสนาม10 รอบ หาวิธีของตัวเองขอให้โชคดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ เชิญพี่อ๋อค่ะ
ของพี่พูดเรื่องกลองแล้วกันนะครับ กลองโอเคมากๆเพลงทั้ง3เพลง timing โอเคครับ ขอชมมือเบสครับ เล่นไม่พลาดเลย เล่นดีมาก เล่นดีมากครับ กีตาร์2คนก็อย่างที่พี่หรั่งบอกนะนอกนั้นก็ไม่มีอะไรครับ คีย์บอร์ดโอเค balance โดยรวมตรงที่เรา3คนอยู่ตรงนี้โอเค ไม่มีอะไรแบบ ดัง over ไม่มีอะไรเบาจนเกินไป ถือว่าโอเคครับ ก็ อ๋อมีตอนประสาน รู้สึกเพลงมนเพลงนะครับจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ นอกนั้นก็ไม่มีอะไร มีอะไรไหมฮะ ใครมีอะไรไหมฮะ ของพี่หรั่งมีอะไรฮะ
ฮัลโหลครับไอช่วงประสานเสียงอ่ะ คือมันไม่ออกชัดเลยว่า น้องประสานเสียงอะไรหรืออะไรเงี้ยมันฟังแล้วกลืนกันไปหมดเหมือนจะ unison นะ ฮะถ้าแก้ตรงนี้ ให้ดีเนี่ยมันก็จะหัวจะน่าสนใจเลย นะครับ แค่นี้ครับ
แค่นี้ครับ โอเคครับ โชคดีครับ
ขอบคุณค่ะ ก็ฟัง